การสร้างทีมกีฬาให้เป็นแชมป์ต่างต้องใช้เวลาทั้งนั้น จริงอยู่กรุงโรมอาจไม่ได้สร้างภายในวันเดียวแต่คุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ใช้เวลาเพียงสองปีในการสร้างทีมฟุตบอลที่ดีที่สุดในยุคนี้แชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกแชมป์ เอฟ เอ คัพถูกกวาดเข้าปราสาทสายฟ้าเรียบร้อยแล้ว และสี่กุมภานี้หากบุรีรัมย์สามารถคว้าชัยในรอบชิงฟุตบอลลีกคัพได้อีกเขาจะสถาปนาตัวเองเป็นทีมแรกและทีมเดียวที่คว้าถึงสามแชมป์ในฤดูกาลเดียว นี่คือสกู๊ปพิเศษ แชมป์พีรพลและคุณเนวินชิดชอบภาคหนึ่งหากอยากเป็นแชมป์คุณต้องบ้าพอ สวัสดีครับวันนี้จะเป็นการสัมภาษณ์ของบุคคลแห่งปีในวงการฟุตบอลไทยนะครับบรรยากาศวันนี้ก็ exclusive ที่สุดเป็นครั้งแรกนะครับที่เราบุกเข้ามาถึงห้องน้ำวันนี้สัมภาษณ์ลงอ่างผมกับคุณเนวินชิดชอบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่เข้ามาถ่ายอย่างนี้นะฮะที่มาเลือกถ่ายในห้องน้ำเพราะว่าฟอร์มของทีมนั้นร้อนประหลอดแตกต้องเอาน้ำมาโปะๆสักนิดหนึ่งคุณเนวินครับ
ครับ
เป็นครั้งแรกในวงการฟุตบอลไทย
ครับ
ไม่มีอะไรชัวร์กว่านี้คือตั้งแต่ตอนเปิดฤดูกาลมาทุกคนเขามั่นใจว่าปีนี้บุรีรัมย์จองเหมือนกับจองมา
คือ ฤดูกาลปี สองพันสิบ เนี่ย
อ่า
เป็นฤดูกาลแรกสำหรับชีวิตการทำฟุตบอลอาชีพวันนี้หนึ่งปีที่ผ่านไปเนี่ยผมรู้จักมากขึ้นเพราะฉะนั้นปี สองพันสิบเอ็ด เป็นต้นไปเนี่ยผมรู้ว่าผมจะต้องจัดการในการที่จะเอาตำแหน่งแชมป์เนี่ยมาอยู่กับทีมได้อย่างไรผมคิดว่าปีนี้ผมจบด้วยสามแชมป์
คือความหวังมันสูงเพราะสมัยก่อนผมเห็นคุณเนวินชูสามนิ้วคือสามแต้มแต่ตอนนี้ความหมายของสามนิ้วคือสามแชมป์
ครับสามนิ้วคือสามแชมป์
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คุณเนวินนะ
ฟุตบอลลูกกลมๆนะครับมันก็อาจจะมีโอกาสผิดพลาดได้ก็สัก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
<laughs> คุณเนวินเข้ามาแค่สองปีก็เขย่าวงการฟุตบอลแล้วก็พัฒนา
คือ
standard ของวงการฟุตบอล
ก็เป็นเรื่องของคนบ้าฟุตบอล
ครับ
ผมต้องฝากไปถึงทีมที่จะแข่งในฤดูกาลหน้ากับบุรีรัมย์
กับบุรีรัมย์ว่า
ว่า ถ้าคุณบ้าไม่พอหรือบ้าไม่มากกว่าผม
ครับ
นะครับโอกาสที่คุณจะชนะผมเนี่ยชนะบุรีรัมย์เนี่ยคงลำบาก
คำถามต่อไปแฟนๆที่รักฟุตบอลไทยแฟนๆบุรีรัมย์เป็นห่วงคุณเนวินเหมือนกัน
ครับ ครับ
เพราะว่าดูจากคุณเนวินและประธานสโมสรส่วนใหญ่ต้องนั่งโรลส์รอยต้องนั่งเบนท์ลีย์คุณเนวินขี่มอเตอร์ไซค์มาที่สนามคนก็เลยเป็นห่วงว่าโอ้โหหนังหุ้มเหล็ก
ครับ ชีวิตมันคือความท้าทายเมื่อผมมาเจอของชอบแล้วได้มีโอกาสมาทำสิ่งที่ผมชอบในชีวิตผมก็ทำมัน คุณแชมป์เคยได้ยินไหมเมื่อก่อนเนี่ยเขามีคำพูดอยู่บอกว่ามีเวลา
ครับ
มีแรงแต่ไม่มีตังค์
ครับ อ่า
คนเราแล้วมาสุดท้ายมีเวลามีตังค์แต่ไม่มีแรง <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบเพราะฉะนั้น
อ่าครับ
ผม เมื่อ ผมพร้อมทุกอย่างผมก็เลือกที่จะทำในสิ่งที่ผมชอบ
ครับ
ดีกว่าไม่ใช่พอถึงเวลาเสร็จแล้วก็ไปสู่ที่ชอบที่ชอบอะไรอย่างนี้ไม่ใช่
พรุ่งนี้ประเด็นร้อนสรุปบุรีรัมย์จะยอมรับถ้วยนัดสุดท้ายของฤดูกาลหรือไม่